สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอกกล่าวเรื่อง service ที่ควรรู้นั่นเองครับนั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อกับ hondaRoadsync นั่นเองนะครับ คือส่วนมากปัญหาหลักๆที่ผมเห็นสำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถร้านเรานะครับโหลดแอปพลิเคชันไปแล้วไม่มีรุ่นรถที่เราซื้อหรือว่าอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็แนะนำให้อัปเดตซอฟต์แวร์ตัวโทรศัพท์ของท่านก่อนนะครับแล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน honda Roadsync มานะฮะแล้วก็อันดับแรกครับโหลดไปมันก็จะให้เข้ากับ ตัวลงทะเบียน คืออันนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนของพวก Gmail อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการยืนยันตัวตนของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีข้อตกลงเราก็จะมีการบอกว่าสิทธิ์นู้นนี่สิทธิ์นี้อันนี้ก็ให้กดยอมรับกันไปนะครับอันดับแรกก็จะมีเลือกให้เลือกรุ่นรถก่อน พอเราเลือกรถเสร็จครับก็จะมีการบ่งบอกถึงวิธีของการเชื่อมต่อตัวรถอยู่หรือเปิดบลูทูธของตัวรถนั่นเองนะฮะอันนี้แนะนำให้เปิดบลูทูธไว้เลยนะครับตัว ADV 2025 ได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอ TFT ที่เรียบร้อยแล้วสามารถดูและเข้าใจง่ายมากกว่าเดิมนะครับ และก็ในส่วนนี้ฮะพอเข้าไปปุ๊บเลือกรุ่นรถเสร็จก็จะมีให้การกดยอมรับ
เมนูหลัก
ของตัวข้อมูลนะครับแล้วคราวนี้ก็จะทำการเข้าสู่ระบบโดยอัตโนมัติเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายต่อการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อรถซิงค์นะครับมันมีประโยชน์ยังไงอันนี้ก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เป็นมองเส้นทางหรือว่าการโทรหรือรับข้อความหรือว่าฟังเพลงอันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนั่นเองฮะและการเชื่อมต่อนะครับวันนี้ก็ถ้าเกิดทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นก็คือ การมีบลูทูธติดหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับอันนี้จะทำให้ตัวการใช้งานกับระบบรถซิงค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชันโดยการคำสั่งเสียงนั่นเองนะฮะ คืออย่างสมมุติ ยกตัวอย่างมาเช่นเราจะไปที่ไหนนะฮะอันนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชันตัว Map นั่นเองนะครับคือเราสามารถเลือกไปที่ Map แล้วก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีการใช้คำสั่งเสียง
การนำทาง
สามารถใช้คำสั่งเสียงผ่านบลูทูธติดหมวกกันน็อกและบอกจุดที่เราอยากจะไปได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งและใช้งานง่ายมากๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อความหรือว่าเรื่องของการโทรนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ต่อเรามากๆนะครับมันคือแบบว่า เป็นตัวฟังก์ชันที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะครับและถ้าหากว่าใครสนใจเจ้า New ADV 350 ปี 2025 ครับเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณกับประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุดถึง 200,000 บาทนะครับฟรีทะเบียนพรบและประกันรถหายอีก1ปีนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอบอกข้อมูลความรู้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับสาธุเจริญยนต์ครับสวัสดีครับ